ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาดู อ่าเวฟร้อยสิบไอนะครับ ตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับ Super Cub ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็เวฟหนึ่งสองห้านะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ก็น่าจะเป็นรถยอดนิยมทั้งสามแล้วเนาะ ก็จะมาเทียบนะครับ สีนะครับ รูปทรงดีไซน์นะครับ แล้วก็ตารางการผ่อนนะครับ เรื่องราคานะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ เรื่องราคานะครับ ก็จะพามาดูหลักๆก็คือจะเป็นสีนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับ คอมเมนต์นะครับ อยากดูสี ของตัวรถนะครับ ก็จอดเทียบให้ดูเลยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่ต้องแบบ เถียงกันมากมายนะครับ ก็คือจบเลยครับ นี่ครับ จากผมสังเกตนะครับ ตัว Super Cub ตัวใหม่นะครับ จะเป็นสีโทนคล้ายๆ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ คล้ายๆ พี ซี เอ็กซ์ สีแดงนะครับ คล้ายๆกันนะครับ แต่ตอนนี้รถ พี ซี เอ็กซ์ ยังไม่มีนะครับ ถ้ามีเดี๋ยวผมจะจอดเทียบให้ดูนะครับ หรือว่าใครอยากดูเทียบกับรุ่นไหนนะครับ ลองคอมเมนต์ บอกได้นะครับ อ่ะ เห็นกันจะชัดไปเลยครับ จะได้ไม่ต้องมาเถียงกันยากนะครับ ตัดสินใจไปเลยนะครับ ขนาดล้อนะครับ สิบเจ็ด เท่ากันหมดนะครับ ทั้งสามรุ่นนะครับ ยาง ไอ อาร์ ซี ทั้งหมดนะครับ ขอบล้อหน้า เจ็ดสิบ เก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ล้อหลัง แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ก็รูปทรงดีไซน์ก็จะ ประมาณนี้ครับ ใครชอบคันไหนก็ตัดสินใจเอาแล้วกันเนาะ แต่บอกเลยว่าคนละแดงแน่นอนนะครับ นะครับ ก็แนวใครแนวมันนะครับ ชอบแบบไหนก็ตัดสินใจเอานะครับนี่ อัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวเวฟร้อยสิบนะครับ อยู่ ห้าสิบแปดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วน Super Cub ร้อยสิบนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ส่วนเวฟหนึ่งสองห้านะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ ตัวเวฟหนึ่งสองห้ากับ Super Cub ประหยัดน้ำมันเท่ากันนะครับ ต่อลิตรนะครับ จะมีเวฟร้อยสิบตัวนี้คือ เปลืองเปลืองกว่า Super Cub กับเวฟหนึ่งสองห้านะครับ นี่ครับด้านข้าง ก็มันก็คนละแนวเนาะแล้วแต่คนชอบนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับก็จะเป็น เข็มนะครับยังใช้เข็มนะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับส่วนตัวนี้ Super Cub ตัวใหม่จะเป็น อ่า แอล อี ดี นะครับก็จะมีบอกเวลานะครับบอกอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ นี่ครับบอกบิดนาฬิกานะครับ กิโลเมตรนะครับแล้วก็ trip A trip อ่ามีทริปเดียวนะครับแล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมันนะครับมีเกียร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองกดดูว่า เกียร์ตัวนี้จะบอกตำแหน่งเกียร์ด้วยหรือเปล่านะครับ อ๋อมีตำแหน่งเกียร์บอกด้วยนะครับบนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับนี่เห็นไหม โอ้เท่ครับเท่ ล้ำเลยครับตัวนี้หน้าปัดเรือนไมล์เนาะ ส่วนตัวเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับก็ยังเป็น สายอยู่นะครับร้อยสิบกับร้อยยี่สิบห้านะครับยังใช้เป็นสายอยู่นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์เนาะ ไฟหน้า แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยนะครับ นี่ เครื่องยนต์นะครับอ่ะ จอดให้เห็นกันเลยนะครับว่าเหมือนกันไหมนะครับนี่หนึ่งสองห้านะครับ เดี๋ยว แบบหนึ่งเนาะ เห็นกันชัดๆนี่นะครับ ฝาสูบของเวฟหนึ่งสองห้านะครับไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ดู อ่า Super Cub นะครับ ร้อยสิบนะครับ Super Cub นะครับดูหัวนะครับ มันคล้ายๆกันเฉยๆนะครับแต่ขนาดความใหญ่นะครับ ร้อยยี่สิบห้าใหญ่กว่านะครับ น่าดูแล้วมันใหญ่กว่านะครับนี่แต่ทรงมันคล้ายๆกันเฉยๆนะครับ นี่เห็นไหม ร้อยยี่สิบห้ามันใหญ่กว่านะครับสรุปว่าใหญ่กว่านะครับ ตำแหน่งรูยึดไม่เหมือนกันนะครับขนาดไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็เครื่องร้อยสิบ ไอ นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นเหมือนตัว Super Cub ตัวเก่าเนาะ ใช้เครื่องยนต์เดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูราคานิดนึงเนาะ ราคานะครับตัวนี้ เวฟร้อยสิบ ไอ นะครับอยู่ สี่หมื่นสองพัน นะครับนี่ตารางการผ่อนนะครับ ส่วน Super Cub นะครับอยู่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ สี่หมื่นแปดพัน นะครับตัวนี้ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ ส่วนตัวนี้ เวฟหนึ่งสองห้านะครับไฟหน้า แอล อี ดี นะครับอยู่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่นะครับ สี่หมื่นสองพัน นะครับสตาร์ทมือนะครับ อ่า สี่หมื่นแปดพัน นะครับสตาร์ทมือเหมือนกันนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับสตาร์ทมือเหมือนกันนะครับแต่ ซี ซี ตัวนี้จะ หนึ่งสองห้านะครับตัวนี้ร้อยสิบทั้งคู่นะครับนี่ นะครับคันในสวยนะครับคันในสวยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู Super Cub นิดนึงนะครับเพราะว่า มีหลายท่านนะคอมเมนต์เข้ามาถามว่า ใช้เบาะสองตอนได้ไหมนะครับผมจะเปิดให้ดูเลยว่าใช้ได้ไหมนะครับ นี่ครับตำแหน่งยึดนะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับใช้ได้นะครับตำแหน่งยึดตัวนี้ยังใช้ได้นะครับ ก็น่าจะซื้อ เบาะรุ่นเก่าเนาะแล้วก็มาลอง ใส่ดูนะครับน่าจะได้นะครับเพราะว่าผมดูแล้วตำแหน่งเหมือนเดิมกับตัวเก่าเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหรือว่าใครอยากดูรุ่นไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ก็เดี๋ยวรถมา ครบทุกคันแล้วเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับสำหรับ Super Cub เนาะจะจัดให้ทุกสีเลยนะครับ ตอนนี้มีแค่สีแดง กับสีน้ำเงินนะครับ หรือว่าใครอยากดูรุ่นไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือว่าใครอยากทราบราคาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม